ต้องมีคำนำหน้าว่า ไม่อ่าเอาเฟรมเก็บเงินไว้
ขอบคุณนะฝากผมก็ได้นะเฮ้ยฝากฝาก
อ่าอย่าไปทำบุญทำ
อ่าพี่อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับใครทักอะไรมาวะโอ้ไม่ใช่
อันนั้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 นนะ จะบอกว่านางเอกของอาชาใน เอ็ม วี แค่ของเลียนแบบนั้นนะ <laughs> ครับ ได้ผ่านในจือมาแล้ว
คุณจือครับ
จะบอกให้วันนั้นถามไปดูหนังหรือยังไปแล้วตอนไหนสนุกสุดตอนสุดท้ายโอ้ เพราะว่าอะไร ไปดู อะไรนะ ไปดูลูกประวัน
ไปดูลูกวันใช่ แต่จือเล่นดี
อ่า ไปดูกี่รอบ
หนึ่งรอบ
อ่า เฟรมดูเฟรมดูหรือยังครับ เฟรม
ผมผมยังไม่มีคนไปดูด้วยฮะ
เอ้ย แฟนคลับเฟรมว่าไงครับเหมาลงไปดูได้นะครับ นะฮะ ปิดลงดูเลยดูเฟรมนะ
แล้วครับผมใครดูแล้วบ้างฮะ เห็นไหมดูเยอะเลยนะฮะ มีคนยก
ทำไมเฟรมยังไม่ดูแล้วทำไมยูนเฟรม
เฮ้ยครับ ไปดูนะฮะผม เรื่องนี้ผมแบบ ยกนิ้วให้นะผมยังไม่ดู
คืออะไรครับ
นี่คืออะไรครับยังไม่ได้ดูฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับไปดูพี่ พี่ไปดูเพื่อนผมเลย
เฟรมบอก เฟรมบอกเดี๋ยวผมไปเดินแถวห้วยขวางก็ได้เอง โอ้ อะไรนะครับ ไม่เข้าใจใช่ไหม เราก็เจอกันสามคนพอ เฟรมรู้เรื่องว่าวะ
ไม่วะ
เฟรมเว้ย